สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นอีกแล้วนะคะ กับช่อง Money Hero ค่ะ เรามาสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะ หุ้นก็มีข่าวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เพื่อที่เราอัปเดตนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันจันทร์ที่จะมาถึงค่ะ เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานข่าวจากสถานีโทรทัศน์ CNN นะคะ ว่าตลาดหุ้น Wall Street ค่ะ โดยสามดัชนีหลักของตลาดหุ้น Wall Street นะคะ ไม่ว่าจะเป็น NASDAQ S&P แล้วก็ Dow Jones นะคะ ปิดตัวลดลงไปเกือบ 1% เลยละค่ะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ หรือคุณโจ Biden ค่ะ มีการปรับแผนภาษีของสหรัฐค่ะ ซึ่งพูดเป็นนัยๆว่าจะขึ้นภาษีนั่นเองค่ะ และตัวภาษีที่มีการปรับขึ้นเป็นนัยสำคัญที่กระทบต่อตลาดหุ้นนะคะ ก็คือตัวภาษี Capital Gain นั่นเองค่ะ ภาษี Capital Gain เนี่ยคือภาษีที่เก็บจากการหากำไรจากการลงทุนค่ะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเก็บอยู่ที่ 20%นะคะ ตอนนี้ค่ะเขามีนโยบายที่ต้องการที่จะขึ้นเป็น 43.4%ค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเพิ่มขึ้นเป็น double เลยล่ะค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ดัชนีในตลาดหุ้นนะคะ ที่มีการปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สินทรัพย์ต่างๆ ในอเมริกาก็มีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีนั่นเองค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะเพิ่งมีข่าวคึกโครมใหญ่โตนะคะว่า BITCOIN ค่ะ ขึ้นไปฮิต 2 ล้านบาทไทยนะคะ หรืออยู่ที่ประมาณ 65,000 US ดอลลาร์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มีการปรับตัวนะคะ ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 56,000 57,000 ประมาณนี้นะคะ แต่หลังจากที่ข่าวการเปลี่ยนแปลงนโยบายของคุณโจ Biden ออกมาค่ะ ราคา BITCOIN นะคะก็ได้ดิ่งลงทันทีค่ะ ลงไปที่ 40,000 ปลายๆ แล้วก็ยืนอยู่ที่ 50,000 เลยค่ะ ซึ่งนั่นค่ะ แปลว่าราคาของ BITCOIN นะคะ มีการปรับตัวลดลงกว่า 23% ในไม่กี่วันเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เพียง BITCOIN เท่านั้นนะคะ ในตลาดคริปโตเคอเรนซีค่ะ เขาเรียกกันว่าพาดหัวกันไปเลยนะคะ ว่าปรับลงกันยกแผงเลยละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การปรับฐานภาษีนี้นะคะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงค่ะ ซึ่งคุณโจ Biden นะคะมี plan ว่าจะนำเรื่องการปรับฐานภาษีเนี่ยเสนอต่อสภาคองเกรสในอาทิตย์หน้าค่ะ ซึ่งเราทุกคนก็คาดว่าจะต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไปค่ะ โดยที่คุณ Biden นะคะ ให้เหตุผลในการปรับภาษีครั้งนี้ว่าต้องการที่จะนำเงินส่วนนี้ไปพัฒนาด้านสาธารณูปโภค แล้วก็ด้าน Social Security ของประชาชนอเมริกานั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่จะขึ้นภาษีตัว Capital Gain ค่ะ คุณ Biden ยังได้บอกอีกว่ามี plan ที่ต้องการจะขึ้นภาษีอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาด้วยเช่นกันค่ะสำนักข่าว CNBC ค่ะ ได้เสนอความคิดเห็นไว้ว่าการยื่นผ่านภาษีนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะผ่านสภาคองเกรสได้ง่ายๆค่ะ เพราะเป็นการโฟกัสการเก็บภาษีกับคนมีเงินนะคะ ซึ่งในสภาค่ะฝั่ง Republican ค่ะ ต้องการที่จะลดภาษีด้วยซ้ำดังนั้นมันก็น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆค่ะ แต่ตลาดนะคะก็เกิดการ panic sell เป็นที่เรียบร้อยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะคะ ก็ได้กล่าวไว้ค่ะว่า การที่ BITCOIN เนี่ย ราคาดิ่งลงขนาดนี้นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาลงค่ะ แต่เนื่องจากว่าตัว BITCOIN เนี่ยมีการทะยานขึ้นไปสูงมากๆค่ะ จึงได้เกิดการปรับฐานในระยะสั้นๆนะคะ เราก็ต้องตามดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงคะว่านี่จะเป็นโอกาสในวิกฤตของใครบางคนที่ยังไม่ได้มีการลงทุนใน BITCOIN หรือเปล่า หรือว่าเป็นโอกาสของชาว DCA นะคะ ที่ต้องการที่จะสะสม BITCOIN ในระยะยาวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หุ้นได้บอกไว้ทุกคลิปค่ะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะ และตัวหุ้นเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินค่ะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะลงทุนในหุ้นต่างประเทศค่ะ หรือว่าซื้อสินทรัพย์ต่างประเทศนะคะ ง่ายมากๆค่ะ หุ้นได้ทำซีรีส์ของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศผ่านแพลตฟอร์ม eToro ไว้ให้แล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปติดตามได้นะคะ และสำหรับใครที่สนใจทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะคะ ทางช่อง Money Hero ค่ะ ก็ได้collab กับอาจารย์ตั้มนะคะ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ BITCOIN การซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะคะ ง่ายมากๆ อธิบายเป็น step by step เลยละค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ไปติดตามได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หุ้นด้วยนะคะ แล้วถ้ามีเหตุการณ์อะไรหรือข่าวอะไรที่น่าสนใจค่ะ หุ้นจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หุ้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ